ฟรีเครดิต ห้าสิบ ไม่ต้องฝากก่อน เธอน้อยเล่นง่ายใจจริง แอดไลน์ แอท บี เค เค เก้า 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 ที เอช สวัสดีครับพบกับศูนย์ข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ บีจีไม่ง่ายนะครับทีมเคลีกพร้อมร่วมวงแย่งคว้าตัวเหงียนฮวงดุก และจากที่มีกระแสข่าวลือจากเวียดนามนะครับว่าทางสโมสรเดอะรับบิท บีจีปทุมยูไนเต็ดทีมแชมป์เก่าไทยลีก สองพันยี่สิบ กำลังให้ความสนใจที่จะดึงตัวเหงียนฮวงดุกมิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติเวียดนามของสโมสรเวียดเทลมาร่วมทีมด้วยนะครับซึ่งอาจจะยื่นข้อเสนอให้กับทางนักเตะและต้นสังกัดพิจารณาในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะไทยลีกเปิดเลกที่สองช่วงเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ ทว่าล่าสุดนะครับทางสื่อเวียดนามก็มีกระแสข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องออกมาว่าทางสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดอาจต้องพบกับสโมสรคู่แข่งจากเคลีกประเทศเกาหลีใต้เมื่อทางเอเย่นของปาร์คฮังซอ กุนซือทีมชาติเวียดนามนะครับออกมาเปิดเผยว่าเขาอาจจะแนะนำและดำเนินการให้ทางเหงียนฮวงดุกเดินทางไปค้าแข้งในเคลีกลีกเกาหลีใต้ หากนักเตะมีความต้องการเนื่องจากคุ้นเคยสนิทกับสโมสรในเคลีกอย่างอินชอนยูไนเต็ดกวางจู เอฟ ซี และคังวอน เอฟ ซี อีกทั้งสโมสรดังกล่าวก็มีความสนใจผู้เล่นจากอาเซียนอยู่แล้วด้วยอย่างไรก็ตามรายงานยังระบุว่าทางเหงียนฮวงดุกยังไม่ได้ตัดสินใจใดๆเกี่ยวกับการเดินทางไปเล่นยังต่างแดนนะครับและสัญญาของเขากับเวียดเทลยังมีอยู่จนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ และหากจะย้ายทีมต้องได้รับอนุมัติอย่างเป็นทางการจากสโมสรต้นสังกัดด้วย เปิดกฎฟีฟ่าห้ามฟ้องท่านเป่าในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก หลังจากที่มีข่าวว่าทีมชาติเวียดนามยื่นเรื่องฟ้องผู้ตัดสินในเกมที่พ่ายทีมชาติออสเตรเลีย หนึ่งศูนย์ ในกรณีที่ไม่เป่าลูกจุดโทษให้กับเวียดนามในครึ่งแรกนะครับของเกมคัดบอลโลกล่าสุดนะครับเปิดกฎของฟีฟ่าห้ามทีมใดๆฟ้องร้องผู้ตัดสินในเกมการแข่งฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก ทางสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามได้ส่งจดหมายอย่างเป็นทางการไปถึงท่านประธานของฟีฟ่าจานี่อินฟาสโตโน และท่านประธาน เอฟ ซี ซัสมานบินอิบราฮิมอัสคาลิฟาเพื่อขอให้ตรวจสอบการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินเพื่อความเป็นธรรมและรักษาภาพพจน์ศักดิ์ศรีสำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียอย่างไรก็ตามนะครับตามกฎระเบียบการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง มาตรา สิบสี่ เรื่องการร้องเรียนมาตรา หก ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าการตัดสินของผู้ตัดสินที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในสนามไม่สามารถอุทธรณ์ได้ผู้ตัดสินเป็นผู้ชี้ขาดขั้นตอนสุดท้ายที่ไม่สามารถอุทธรณ์ต่อฟีฟ่าได้นอกจากนี้นะฮะยังใช้กับการตัดสินใจเกี่ยวกับเทคโนโลยี goal line และ วี เอ อาร์ อีกด้วย เสริมแกร่งช้างศึกชุดยูยี่สิบสามปีได้สี่ผู้เล่นอิมพอร์ตจากลีกยุโรปความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกินยี่สิบสามปีซึ่งเพิ่งแยกย้ายกันหลังจากที่เข้าร่วมการฝึกซ้อมรวมตัวกันในรอบแรกณสนามฝึกซ้อมภายในศูนย์ฝึกยามาโอกะฮานาสกะภายใต้การคุมทัพของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมังคะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีล่าสุดนะครับทีมงานบอลไทย ดอท คอม ก็ได้รับงานงานมาว่าน่าจะมีความเป็นไปได้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับว่าทีมชาติไทยชุดดังกล่าวจะได้สี่นักเตะดาวรุ่งของทัพช้างศึกที่เล่นอยู่ในฟุตบอลลีกยุโรปมาเสริมทัพ ในทัวร์นาเมนต์ศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีรอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ โดยนักเตะทั้งสี่นะครับประกอบไปด้วยกันธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรกองกลางตัวรุกในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เบนจามินเดวิสกองกลางในวัย ยี่สิบ ปีจากสโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ดทีมในระดับลีกวันของอังกฤษซึ่งสองรายแรกอยู่กับสโมสรที่มีนักธุรกิจชั้นนำของประเทศไทยเป็นเจ้าของทีม ส่วนรายที่สามก็คือโจนาธานเข็มดีกองหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์กในวัย สิบเก้า ปีของสโมสร โอ บี โอเดนเซ่ทีมดังในศึกซูเปอร์ลีแกนส์ลีกสูงสุดของประเทศเดนมาร์กซึ่งทำงานได้อย่างสุดยอดกับ โอ บี โอเดนเซ่ชุดยู สิบเก้า ปีในฤดูกาลที่ผ่านมา ส่วนรายสุดท้ายก็คือเจษ ชนพิพัฒน์สุพรรณเภสัชกองกลางดาวรุ่งในวัย ยี่สิบ ปีที่กำลังค้าแข้งอยู่ในลีกโปรตุเกสกับสโมสรเอสโตริล โดยเจ้าตัวเพิ่งสร้างชื่อด้วยการคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกสรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีมาหมาดๆเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาอีกด้วยนอกจากนี้ทั้งสี่รายนะครับยังต้องติดตามกันต่อไปว่าดาวเตะชั้นนำของรุ่นรายอื่นๆที่เล่นในไทยลีกหนึ่งกับทีมใหญ่รวมถึงนักเตะที่เล่นอยู่ในต่างประเทศรายอื่นๆจะสามารถตามมาสมทบในศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกได้เพิ่มเติมอีกหรือไม่ ปิดท้ายกันที่ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับยกพลสู่เกาหลีใต้วิลมัสไม่ได้ร่วมทีมด้วยขุนพลเดอะรับบิดนะครับออกเดินทางสู่ประเทศเกาหลีใต้โดยไร้ออลิเลโอวิลมัสเดินทางไปกับทีมเพื่อเตรียมทำศึก เอ ซี แอล รอบ สิบหก ทีมประทะกับชุนบุฮุนไดมอเตอร์ในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้นะครับ โดยวันที่ สิบเอ็ด กันยายนตามเวลาประเทศไทยนะครับ ห้าทุ่มครึ่งณสนามบินสุวรรณภูมิทีมงานผู้ฝึกสอนและทัพนักเตะ บี จี ปทุมยูไนเต็ดได้ออกเดินทางโดยเครื่องบินไปยังประเทศเกาหลีใต้โดยสายการบินเที่ยวบิน ที จี หกห้าหก มุ่งหน้าสู่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ก่อนเดินทางต่อไปยังเมืองซอนจูเพื่อลุยศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายพบกับชุนบุฮุนไดมอเตอร์ในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้โดยในการไปแข่งขันครั้งนี้นะฮะออลิลิโอวิลมัสเฮดโค้ชของเดอะรับบิทไม่สามารถเดินทางไปกับทีมด้วยเนื่องจากติดปัญหาข้อบังคับและมาตรการการกักตัวเมื่อเดินทางเข้ามาในประเทศในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตามมาตรการของรัฐขณะที่นักเตะที่เดินทางไปในครั้งนี้ไม่มีสามผู้เล่นต่างชาติทั้ง วิกเตอร์ คาร์โดโซ ดิโก้ ลุยซานโต และเอนเลสตูเยสที่บาดเจ็บ โดยตัวหลักที่ไปกับทีมครั้งนี้ก็มีอาทิเช่นธีรศิลป์แดงดา ชัดชัยบุตรพรหม สารัชอยู่เย็น ปฐมพลเจริญรัตนพิลม ชาววัดวีรชาติ อิฟานสฟันดี้ สมยาปุริสาย สำหรับชุนบูฮุนไดมอเตอร์ คู่แข่งรายต่อไปของทัพ บี จี มีดีกรีเป็นถึงแชมป์เคลีกเกาหลีใต้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ นะครับ และผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยผลงานชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง เก็บไป สิบหก แต้ม จาก หก เกมในรอบแบ่งกลุ่มรายการ เอ เอฟ ซี Champions League ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเกม เอ เอฟ ซี Champions League รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายระหว่างชุนบุฮุนไดมอเตอร์พบกับ บี จี ปทุมนะครับ จะลงสนามกันในวันที่ สิบห้า กันยายนที่สนามซูจอนเวิลด์คัพสเตเดียมตามเวลาประเทศไทยก็คือ สิบห้าจุดสามศูนย์ นาฬิกา โดยผู้ชนะระหว่างชุนบุฮุนไดมอเตอร์กับ บี จี ปทุมจะได้สิทธิ์เข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศหรือรอบ แปด ทีมสุดท้ายของการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับ ซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบสอง กันยายนนะฮะ
One, two, three, four.